สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เป็นเจ้าอย่างนั้นเหรอ ข้าจะไม่นอกเรื่องพูดจาไร้สาระกับเจ้า ข้าได้ตัดเตรียมสถานที่ที่ดีกว่านี้เอาไว้แล้ว มันสามารถกระตุ้นผลสวรรค์พิภพให้เกิดขึ้นทั้งเจ็ดได้ และสิ่งที่ข้าต้องการก็คือ ผลของพวกมันสองผล เจ้าคิดเห็นว่าอย่างไง หมิงหวังหนึ่งผล สตรีลึกลับผู้นี้อีกสองผล เมื่อถึงเวลานั้นคงจะเหลือสี่ผล ซึ่งแน่นอนว่ามันสามารถดึงดูดอัจฉริยะเกรียงไกรได้มากเลยทีเดียว ดี ดียิ่ง แต่ข้ามีข้อกำหนดอยู่สองข้อ ข้อแรกเจ้าต้องสาบานตั้งแต่ต้นจนจบว่าจะไม่จัดการกับเรา ข้อสอง เมื่อดอกทั้งเจ็ดบานสะพรั่งและออกผล เจ้าสามารถนำไปได้ทั้งหมดสองผลในทันที ถือเป็นอันตกลง วันพรุ่งนี้เดี๋ยวข้าจะมาหาเจ้าใหม่ที่นี่ หนึ่งวันต่อมา ดังที่คิดไว้ไม่มีผิดเลย พลังอมตะในพื้นที่สวรรค์ลึกลับแห่งนี้ทำให้เกิดผลสวรรค์พิภพได้เพียงสามผลเท่านั้น ตามข้ามา ยังไม่ถึงอีกอย่างนั้นเหรอ อะไรกันนี่เจ้าไม่มีความอดทนหรืออย่างไร แต่อีกเดี๋ยวก็จะถึงแล้วละ ใครจะไปเชื่ออย่างสนิทใจกับคนแปลกหน้ากันละ และนี่มันก็ผ่านมาหนึ่งพันลมหายใจแล้ว ที่นี่คือดินแดนไร้เทียมทานที่สอดคล้องกับดวงจันทร์สีม่วงทั้งห้าดวงอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะพอมีความรู้อยู่บ้างนะ เดิมทีแล้วภูเขาศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏขึ้นหลังจาก สามพัน ปีเท่านั้น แต่ข้าไม่รู้ว่าทำไมมันถึงปรากฏก่อนกำหนด ถึงแม้ว่าเจ้าจะไม่รู้แต่ข้ารู้ดีอยู่ใจใจว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร สวรรค์และพิภพมีข้อจำกัดมากมาย หลังจากนี้อีกสิบวันจอมยุทธภายในดินแดนหยวนเสียจะค้นพบการมีอยู่ของมัน อีกยี่สิบวันต่อมา เมื่อแสงจันทร์อันยิ่งใหญ่จางหาย ม่านพลังจะจางหายไปโดยอัตโนมัติ จอมยุทธทั้งหลายจะสามารถเข้ามาได้ หากว่าผู้ใดคิดจะบุกรุกเข้าไปก่อนกำหนด แม้จะเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานก็ไม่อาจรักษาชีวิตเอาไว้ได้ แต่ด้วยตาประทับนี้เจ้าจะสามารถเข้าสู่ภายในได้ก่อนเวลา ขอบคุณเจ้ามาก ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ เพราะสิ่งที่ข้าทำไปล้วนเกิดประโยชน์ต่อตัวข้าเองด้วย เดี๋ยวข้าจะมาหาเจ้าใหม่หลังจากที่ทุกอย่างเสร็จสิ้น ณ ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้เหมาะแก่การบ่มเพาะสมาธิจิตมาก ต่อไปก็บ่มเพาะต้นสวรรค์และพิภพและกระตุ้นผนึกปฐมภูมิ เจ็ดวันต่อมา ดูเหมือนว่าข้าจะมาได้ตรงเวลาพอดี ใช่แล้วละ วันนี้ผลของต้นสวรรค์พิภพออกมาเจ็ดผลพอดี ตามที่พวกเราตกลงกันไว้ผลสวรรค์และพิภพสองผลนี้เป็นของข้า ในเมื่อไม่มีอะไรแล้วข้าต้องขอตัวลา ตามที่สตรีนางนั้นบอกจอมยุทธจะสามารถค้นพบการมีอยู่ของสถานที่แห่งนี้ภายในสามวัน ถ้าอย่างนั้นข้าควรจะตั้งต้นสวรรค์พิภพไว้ที่ยอดเขาให้มันโดดเด่นเป็นสง่า ใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นได้ชัด ข่าวนี้ถึงจะได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ถึงเวลาแล้วที่จะใช้สถานที่แห่งนี้สำรวจดูลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของเสียน้อยว่าหยุนจงเย่จะทิ้งอะไรไว้ให้แก่ข้า ภายในปานสัมผัสของชินนาน วิชายุทธสามอารมณ์หนึ่งปานขั้นสมบูรณ์ วิชายุทธแสวงเต๋าของนิกายโบราณซางซินอยู่ในมือของข้าแล้ว เริ่มเรียนรู้วิชายุทธสามอารมณ์หนึ่งปานขั้นสมบูรณ์กันเลยจะดีกว่า สองวันต่อมา ในที่สุดก็เข้าใจวิชายุทธแสวงเต๋าของนิกายโบราณซางซินแล้ว ต้นไม้แห่งเต๋า ต่อไปก็ทำให้ต้นไม้แห่งเต๋าสมบูรณ์แบบ ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ เพียงแค่ความสมบูรณ์เล็กน้อย แต่กลับทำให้ความแข็งแกร่งของข้าดีขึ้นมาก หากข้าสามารถเข้าใจวิชายุทธแสวงเต๋าทั้งหมดมากขึ้นแล้วก็ เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ หมิงหวัง เจ้ารีบมาดูเร็วเข้า เอ่อ มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรอ ดูนั่นสิ สิบ สิบ สิบดอกบานพร้อมกันอย่างนั้นหรอ เจ้าหนุ่ม เจ้าทำได้อย่างไร เจ้าทำอะไรลงไปนะสิบดอกถึงเบ่งบานพร้อมกัน ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ในประวัติศาสตร์อันแสนยาวนานของแคว้นอมตะเก้าสวรรค์ชั้นฟ้ามีเพียงครั้งเดียวที่ดอกทั้งสิบจะผลิบานเกือบพร้อมกัน จากนั้นก็ไม่เคยปรากฏเรื่องราวเช่นนี้อีกเลย หรือว่าสิ่งนี้จะเกี่ยวข้องกับต้นไม้เต๋าอย่างนั้นหรอ ถึงอย่างไงก็ลืมมันไปเสียเถอะ อย่าได้ไปสนใจเรื่องอื่นเลย นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อยิ่งนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ตอนนี้เหลืออีกเจ็ดผล เมื่อแผนการของเจ้าสิ้นสุดลง เจ้าสามารถแบ่งมันกับข้าได้นะ เจ้าจะโลภมากอะไรขนาดนั้น ในเมื่อเราตกลงกันแล้วว่าหลังจากจบเรื่องนี้ข้าจะแบ่งมันให้แก่เจ้าหนึ่งผลไม่ใช่หรือไง นี่เจ้าไม่คิดจะเพิ่มให้ข้าหน่อยหรอ หนึ่งวันต่อมา ดูเหมือนว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์กำลังปรากฏขึ้นสู่โลกภายนอกแล้วสินะ ภายในทุ่งหญ้ากว้าง